ค้น 30 จุด จับกีกี้ แม็กซิม เครือข่ายจีนเทา ยึดทรัพย์บ้าน รถหรูพันล้าน ปอท.บุกค้น 30 เป้าหมาย จับเครือข่ายจีนเทา ตุ๋นลงทุนคริปโต โรแมนสแกม ฟอกเงิน รวมกีกี้ แม็กซิม ยึดทรัพย์บ้าน รถหรูเกือบพันล้าน เมื่อเวลา 6 นาฬิกาวันที่ 30 สิงหาคม 2566 พลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สั่งให้พลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวาภัย ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พร้อมด้วยพลตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอ รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นำกำลังกว่า 200 นาย พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และเจ้าพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด บุกเข้าตรวจค้นเป้าหมายเพื่อจับกุมและยึดทรัพย์แก๊งคนร้ายชาวจีน ที่ร่วมมือกับคนไทยและชาวต่างชาติอื่นๆ ตั้งเป็นแก๊งหลอกลงทุนเงินดิจิทัล แก๊งโรแมนสแกมและฟอกเงินทั้งหมด 30 เป้าหมายในพื้นที่กรุงเทพ สมุทรปราการและอุดรธานี สำหรับเป้าหมายสำคัญเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นในหมู่บ้านหรูย่านถนนกรุงเทพกรีฑาเพื่ออายัดบ้านพักหรูจำนวน 12 หลัง มูลค่าต่อเนื่องราว 50 ล้านบาท นอกจากนี้ยังเข้าตรวจค้นหมู่บ้านหรูอีก 4 หมู่บ้านย่านเดียวกันอีกด้วย ทั้งนี้เชื่อว่าบ้านพักทั้งหมดได้ใช้เงินจากการกระทำผิด มีการซื้อไว้ผ่านบริษัทกฎหมายแห่งหนึ่งที่มีคนจีนเป็นเจ้าของ สำหรับการเข้าตรวจค้นครั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังมีเป้าหมายจับกุมผู้ร่วมกระทำผิดทั้งหมด 14 หมายจับในจำนวนนี้มีนางสาวจักรีนา หรือกีกี้แม็กซิม นางแบบชื่อดังรวมอยู่ด้วย โดยผลจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ที่สามารถจับกุมนางสาวจักรีนา และผู้ร่วมขบวนการได้อีกจำนวนหนึ่ง พร้อมยึดทรัพย์เป็นบ้านและรถหรูได้จำนวนมาก รายงานข่าวแจ้งว่าการตรวจค้นครั้งนี้สืบเนื่องจากชุดสืบสวน กองบัญชาการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้ตามแกะรอยแก๊งคนร้ายกลุ่มนี้มากว่า 8 เดือน หลังพบพฤติกรรมเป็นแก๊งโรแมนสแกม ก่อเหตุหลอกลวงเหยื่อหญิงสาวชาวไทยให้ร่วมลงทุนเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือคริปโตเคอเรนซี หลังเกิดเหตุผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ จากการแกะรอยทำให้พบว่ากลุ่มคนร้ายได้ยักย้ายถ่ายเทเงินไปหลายขั้นตอน ก่อนที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์เป็นสกุลเงินบาท และนำเงินออกไปซื้อทรัพย์บ้านพักและคอนโดหรูในกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อรอทำกำไรขายต่อให้กับชาวจีนด้วยกัน โดยพบมีกระแสการเงินหมุนเวียนทั้งเงินสดและเงินดิจิทัลนับพันล้านบาทด้วย